เฮ้ย อีคัพเค้กเอียลลี่ทำไมอาหารที่ร้านคาเฟ่นี้แม่งโคตรอร่อยจังเลยวะ พวกมึงว่าปะ แม่งอร่อยมากเลยอะ เอออร่อยอยู่แล้วร้านเนี่ยกูอะมากินประจำเลยนะตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพเนี่ย เออ กูก็ว่าอย่างนั้นนะมันก็อร่อยเหมือนกัน เพราะว่าตอนที่กูมาอยู่ที่เนี่ยช่วงปิดเทอมอะกูก็มากินร้านนี้ประจำแหละ เออพวกมึงกูมีเรื่องจะปรึกษา กูอยากให้พี่แพนเตอร์เขาเลิกตื๊อกูอะกูควรจะทำยังไงดีวะ โอ้ยง่ายมากเลยมึง มึงก็แค่คุยกับพี่เขาดีๆว่าเออพี่แพนเตอร์คะเลิกตื๊อหนูสักทีเถอะค่ะ หนูว่าไม่ได้ชอบพี่แค่นั้นแหละ ฮะกูบอกเขาไปแล้ว เขาไม่ฟังกูเลย คือเขาจะเอากูเนี่ยไปเป็นแฟนเขาให้ได้เลยอ่ะมึง กูควรจะทำยังไงดี เอาวิธีกูนี่ มึงก็แค่บอกพี่เขาว่าพี่แพนเตอร์คะเลิกยุ่งกับหนูเถอะค่ะ ไม่งั้นเนี่ยหนูอ่ะจะเอาหมาไปปล่อยให้มันกัดพี่เลยนะคะ จบ โอ้โหเอียลลี่ นี่มึงใช้สมองคิดหรือว่าใช้เล็บขบคิดเนี่ย วิธีนั้นมันไม่โหดไปหน่อยเหรอวะ เอออีเจล ถ้ามึงจะด่ากูใช้เล็บขบคิดเนี่ย มึงด่ากูว่าเป็นควายยังเจ็บน้อยกว่านี้เลยนะ ก็ได้ ควายเอ้ย โอเค กูสบายใจขึ้นเยอะเลย
โอ้ย ใครนินทาฉันเนี่ย เออ คุณชาย ที่ฉันว่านะ มันเป็นเพราะฝุ่นในวังนายนั่นแหละ คือว่าช่วงเนี้ยแม่บ้านของนายอ่ะไม่ค่อยได้มาทำความสะอาดเลย
ใช่แล้วค่ะพี่ชาย พี่ชายลืมไปแล้วเหรอคะ ว่าสาวใช้ที่นี่น่ะเขาลาป่วยกันทุกคนเลย ฝุ่นในวังเลยเยอะนะคะ
เออใช่จริงด้วย พี่ลืมไปซะสนิทเลย แต่ว่าพี่โอเคนะ พี่ไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ พี่ชาย ยังไงก็ดูแลตัวเองดีนะคะพี่ เชอรี่น่ะ เป็นห่วงพี่ชายเสมอนะคะ
ฉันก็เป็นห่วงนายเหมือนกันนะคุณชาย นายอ่ะคือเพื่อนของฉัน ว่าแต่ท่านพ่อของนายเนี่ยจะเสด็จกลับจากอังกฤษมาเมื่อไหร่อ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะว่าท่านพ่อจะเสด็จกลับมาเมื่อไหร่ แต่ยังไงก็ขอบใจพวกนายมากนะที่เป็นห่วงฉัน ไม่เป็นไรเพื่อน
ค่ะ พี่ชาย